คลิปนี้เป็นตอนสุดท้ายครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูตอนที่แล้วก็อย่าลืมย้อนกลับไปดูด้วย และคลิปนี้พวกเราก็ต่างโหวตเป็นประชาธิปไตยอยากเป็นคลิปสบายๆหนึ่งคลิปที่ไม่โดนอะไรเลย แต่ไม่ต้องห่วงครับ เราจะไม่เล่นเกิน 1 ชั่วโมงตามมาตรฐานที่เราเคยเล่นไว้แน่นอนเชื่อใจเราได้เลยครับ วันนี้เราติดคุกในอวกาศและหน้าที่ของแต่ละคนก็จะคือก็จะคืออะไรวะก็คืออาร์มอาร์มจะไม่ได้เป็นพวกบ้ากล้ามอีกต่อไปอาร์มจะได้ไปหาของกับยิมซีส่วนอาร์ซีจะเป็นตำแหน่งเดิมก็คือไปหาหาของอ่านหนังสือเป็นแบบหน่วยแหล่ง craft ส่วนกูจะเป็นคนบ้ากล้ามเอง
ต้องหาอะไรอ่ะ
นั่นดิ เอ้ยห้องทำงานปะนั่งทำงาน
อ่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะต้องหาถ่านสองเชือกหนึ่งถังออกซิเจน แล้วก็ผ้าที่อยู่ในห้องพยาบาลต้องหาชุดพยาบาลในการเอาเข้าไปเอา
เฮียมึงวางมาเออ
ยุซีมีคนไม่ทำงานสองคนเลยเฮีย
และการหนีในคลิปนี้ของเรานี่จะเป็นแบบการหนีที่แบบสุดยอดมากๆเลยที่เราไม่เคยหนีมาก่อนก็คือหนีจากออกนอกอวกาศก็จะใช้กระสวยของที่นี่แหละยิงออกไปชิมันโคตรเท่อะโคตร
แต่เรา
Star Wars
แต่เราก็อยู่ในอวกาศอยู่แล้วนะ
มีดาบเจไดปะวะ
มีแต่กระบองตำรวจแทนได้ปะ
เออเจไดเหรอ
เฮ้ยในห้องมันมีนี่ด้วยเหรอกล้องวงจรปิด
เราจะขโมยของใครเนี่ยอันนี้ลำบากมากเลยแต่กูมีสูตรมันมีวิธีการขโมยของแบบสูตรเด็ดที่พวกมึงยังไม่รู้อยู่ผมจะกล้ามสวยเพื่อเธอให้ได้ครับ
เธอคนไหนอะ
คนในวาโล
คนนึกว่ารู้
ขออัปเดตเวลาหน่อยตอนนี้เราเหลือเวลาอีกแค่ห้าสิบหกนาทีเวลาช่างเหลือมากๆเลยอะพวกแก
เฮีย
เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ยเว้ย
<laughs> อย่าลืมกินข้าวนะอย่ามัวแต่เล่นเกมนะกินข้าวบ้าง
ไม่หยุด ไม่เก่ง
ไม่หิว
ไม่ต้องยุ่ง
ขโมยของห้องเพื่อนเนี่ย
ทำไม จ่าใครวะจ่าทำไมแก้ผ้าวะ
มีด้วยเหรออาร์มซีมึงต่อยจ่าเออ
แน่นอน
ไม่ใช่หน้าที่มึงนะ
<laughs> หน้าที่ใครอ่ะ
หน้าที่กูวันนี้เราห้ามมีล็อกดาวน์เลยเพราะว่ากูตัดเยอะมากลำบากมากไอ้การที่มีล็อกดาวน์เนี่ย
กูเจอ Family Photo ด้วยนะ
เฮ้ยใครอะกูคิดถึงแม่เอารูปมาให้กูคิดถึงหน่อยดินายนายแก้ผ้าทำไมอะเมื่อกี้
<laughs>
นายนายไม่ต้องรู้หรอกนายไม่ต้องรู้หรอก
นายนายนายจะทำอะไรอะ
นายไม่ต้องรู้หรอกนาย
เฮ้ยหมอไอ้นั่นเพื่อนผมเองครับที่ขโมยของอยู่
ขอบคุณครับหมอมีชุดหมอฟรีด้วยครับสนใจไหมครับ
เฮ้ยขอ
ยิมซี
นี่ครับ
ช่วยด้วย
อาร์มซีทำอะไรอ่ะ
โดนโดนไล่
อาซีเฮ้ยทำไมกูรู้สึกว่ากูแต่งชุดหมอแล้วไม่เหมือนหมอเลยมึงดูดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงดูดิเห็นนะกูแต่งชุดหมอไม่เหมือนหมอเลยดู
อาซีอาซี
เอ้ยของนี่
เฮ้ยกิมซี
อ่ะยูซีเรามีของใหญ่ ดูดู
เดี๋ยวเอ้ย
ดู
จ้าผมคิดถึงแม่แป๊บนึงคิดถึงคิดถึงแม่เชี่ยไอ้กูคิดถึง
ถังออกซิเจน
จ่าจ่ามีคนอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมเนี่ยอยู่เนี่ยจ่าจ่า
เนี่ยนี่มีเฮียอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ Fix Escape Pod อ๋อเนี่ยเราทางออก
ใช่มาเร็วมาเร็วทางนี้
<laughs> กูอยากออกทางนู้นน่ะ
โดนนักกล้ามรังแกอุ้ย
<laughs> โดนนักกราฟรังแก
บอกต่อยกันเองนะ
ผมช่วยฮะผมช่วยผมช่วยผมว่าผมจะทำผิดอ้าวผมช่วยคนทำผิดกฎหมายนะฮะผมช่วยคนทำผิดกฎหมาย
ถูกแล้วดิ
<laughs> ผมช่วย อะไรวะกูงงคำนี้วะเฮ้ยอะไรวะ
กูไปรอด
จ่าครับผมผมผมเจอคนคนก็ทำผิด
เอ้ย เฮ้ยต่อยแรงเออเออ
จ่าครับจ่าครับดูดูดูมันมีชุดหมอกับเชือกครับจ่า
ชุดหมอ
จ่าไอไอไอเช่นนี้เหมือนกันครับจ่า จ่า จ่า
จับจัดการให้ผมพวกเลยครับ
มึงไล่ผิดคนแล้วจ่า
ลุย จัดการมันอย่าได้ลุมแม่ไหมหนุ่ม
อยากได้ลูกแม่จังเลย
เอาไปเลย
อยากคิดถึงแม่เหรอ
ตอนนี้ฉันให้
เฮ้ยรู้มากเฮีย
มันยังไม่นอนอีกเหรอ
อะไร damage repair ใครทำส้มแตกเออ
นี่เป็นไรอ่ะ
มีมีคนต่อยผมมันมันเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้นหมออาร์มหมออาร์มดูแลพี่ด้วย
หมอ
หมอดูแลพี่ด้วย
ได้เลย
ช่วยวินิจฉัยหน่อยว่าใครเป็นฆาตกรให้ผมกี้ผมแบบละเมอหลับแบบผมเผลอผมเผลอหมออาร์มช่วยช่วยชันสูตรช่วยอะไรวะชัน
สูตร
อุ้ย
ชันสูตรผมหน่อยว่าผมเกิดอะไรขึ้นหมออาร์ม
ที่อะไรจะสูตร
เหมือน เหมือนจะเป็นแผลแผลช้ำแผลช้ำที่หน้าโดนต่อยมาเออ
ผมผมผมก็แปลกเหมือนกันผมผมผมยังไม่รู้สึกว่าโดนต่อยอยู่ๆผมก็หลับไปขอบคุณครับหมอผมต้องจ่ายเงินหมอยังไงครับ
ไม่มีค่าใช้จ่าย
ยังไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย
แต่หมอมีอันนี้ให้นะ
แม่ ผมทำได้แล้วครับหมออามใครเป็นคนกระทืบผม มึง มึงไม่มีสิทธิ์ มากระทำกับลูกแม่กู
เขาเหี้ยอะไรเขาอะ
คือกระทำกับลูกแม่เลย
มึงใช่ไหม มึงใช่ไหม
ไม่ใช่กู
มึงขโมยลูกแม่กู
ตำรวจครับ ตำรวจ
เชี่ยมึงขโมยลูกแม่กู
โอ้ย
มึงเอง
หมออาร์มครับ ช่วยผมด้วย
มึงเอง
หมออาร์มมึงแก้ผ้ากูทำไม
เชี่ย
เดี๋ยวทุบน็อกดิ
บ้ากามก็ไม่เท่าไหร่แล้วนะ
หมออาร์ม
ว่า
ผมจะทำยังไงดีไอ้ผมแบบแข็งแกร่งมากกว่านี้
นี่ไม่เจอฐานมาปะ
เดินถอยหลังไปนั่นแหละ
ผมต้องเล่นยังไงครับหมออาร์ม
ต้องดูหมอนะนี่เล่นแบบหมอนี่
เขามีอะไรกันวะ
หมอฟิตมากเลย
หมอใส่แมสใส่แมสด้วยนะ
ข้างบนเลย
เฮ้ยหมอครับหายใจออกหรือเปล่า
หมอหายใจไม่ค่อยออก
หมอเฮ้ยหมอผมเจออลิ
เฮ้ย
ชี้นี่
แล้วหมอเกี่ยว
โอ้ยไอ้หมอ
<laughs> หมอ เชี่ย
หมอมาช่วยแล้ว
แล้วหมอแม่งยิ้มไปทันทีเลย
<laughs>
หมอผมทำได้แล้ว
หมอขอทีนึงหมอซัดมาให้ผมหน่อย ทีเดียวหมอ
โอ้ยหมอเหี้ย
หมอไอ้เหี้ย
หมอ
ไม่มี ไม่มีฐานเลยเหี้ย
หมอ รูปรูปแม่ผมหาย
อีหัวฟ้าขโมยไป
ไม่มี
หมอ ถึงเวลาแล้วที่เราจะแข็งแกร่งเหรอเหี้ย มาถึงเวลาที่ ถึงเวลาแล้วที่กูจะแข็งแกร่ง
ถึงเวลา ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้ว
ไอ้เชี่ยกูยังเดินไปถึงห้องเลย มึงจัดการกูเลย มาเราต้องห้ามเล่นนานอันนี้เราแบบจริงจังเลยนะรู้ป่ะ
เดี๋ยว เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ตอนเนี้ยเราเหลือเวลาอีกแค่สามสิบเจ็ดนาทีเท่านั้น
กับฐานอีกหนึ่งก้อนแค่นี้นะ
ถ้าเอาเราเหลือแค่ฐานหนึ่งก้อนเหรอ
ใช่
จะหาอย่างนานเนี่ย
เราอาจจะต้องแบบต่อยแต่ละคนเอามาไถฐานนะ
เหมือนครั้งนั้นนะที่หาหวีอะ
เออเหมือนครั้งนั้นอ่ะ
ลืมไปบ้ากามรอบนี้คือ
กูไม่มีของตีอ่ะเอาจากมึงเนี่ยแหละไอ้เชี่ย นี่ไงฐาน
ได้แล้วเหรอ
เออ
เฮ้ย
อันนี้มากระดวงมันอะ
มึงเอาจากศพใครเนี่ยศพตำรวจเหรอ
ตำรวจ เออ
มึงมุบมิบเบอร์
ไป
เฮ้ยใครอะ
เดินมาส่งพี่หน่อยพี่กลัวผีมันตอนดึกแล้ว
ทำไมพี่โปทุกรอบเลยอะ
แม่งใครก็ไม่รู้ขโมยชุดกูไปอ่ะ
ตำรวจไง
เอออามอามอามเข้าใจใช่ป่ะอามอามใช่ป่ะแบบคนเราอ่ะเหมือนเหมือนพี่เป็นเมสซี่อ่ะแบบใครๆก็อยากได้เสื้อพี่ไง
ตำรวจชุดมันใส่
ล็อกดาวน์เลยมึง ไอ้เหี้ย
ไอ้ไม่ทำมึง
แล้วบอกตัดยากเลยนะ
ใคร
ยาก
มีมึงสอง
เอ่ย
ไอ้เหี้ย
คนเนี่ยไม่เข้าห้องขัง
ใครเอ่ย
ไอ้เหี้ย หมาไล่กัดอาร์มแล้วนะ
ไอ้เหี้ยแล้ว แล้วมึงไอ้เหี้ยในห้องกูเนี่ย เดี๋ยวมาค้นของ ค้นของกูชิบหายแล้วเอา
เฮ้ยอาร์มอย่าเล่นดีกูบอกว่ามันตัดยาก
ตอนเนี้ยออกแล้วเปล่า
ออกเลยเปล่า
เอาดิเอาดิออกเลยออกเลยออกเลย
ไป ไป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 เดินมาเดินมาเดินมายิ้มมา
ตอนนี้เราเหลือเวลาแค่ยี่สิบนาทีเท่านั้นปะ
ไปได้เวลาออกแล้วป่ะยี่สิบนาทีก็ออกเลย
บอกแล้วอย่าเล่นเยอะมันตัดยากเชี่ยนี่เชี่ยมันตัดยาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมึงก็ตายกันหรอกไอ้เหี้ยเร็ว มึงรอดักตีใครไงยุทธ
เมื่อกี้กูเห็นนะ
อุ้ย
ยิ้มเปิดดิ
Need another
<laughs> ทำอะไรอ่ะให้บากามจัดการเอง
ปล่อยแม่งอยู่นอกเลยนะ
ไปออกกัน
มึงติดอยู่ที่นี่ต่อไป
มึงอยู่ในวันนี้
ไหนอ่ะได้ยังอ่ะ
เอาเฮ้ย ไปแบกมาดิไปแบกมาด้วยไปแบกมาด้วย
เอา เอาเอามันมาเร็ว <laughs> วิ่งไกลนะ
เอา แล้วกลับด้วยกัน
เออ
อี พี สุดท้ายเป็นงี้เหรอวะทำไมออกเงี้ย
เหี้ย จะต่อยดิ ลากขึ้นพี่
ลากขึ้นไปด้วยไอ้เหี้ย
เออ
ทรยศทรยศไอ้เหี้ยต้องลากไปด้วย
แล้วแล้วลอยไปไหนอะ
เออนั่นแหละเด็
ไม่มีหนทาง
เราอาจจะไปแบบไปเกิดที่ดาวนาเมกก็ได้นะ
โอ้โห
ไปไกลดีนะ